นี่ครับตอนนี้เราเดินออกมา อีกซอยหนึ่งครับนี่เนี่ยนี่เป็นของกินครับนี่ของกินจะเยอะมากครับนี่ นะฮะ นี่นี่ขนมเปี๊ยะนะครับนี่ ขนมเปี๊ยะ ข้าวเหนียวหมูแดดเดียว โอ้ข้าวแกะ ครับ ดูไล่จากข้างนี้ไปก่อนก็ได้ครับนี่ครับ นี่ยังไม่ได้ วันเริ่มงานจริงเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับวันเริ่มงานจริงเป็นวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวลองเดินเข้าซอยนี้ก่อนครับดูครับ ไล่จากซอยนี้ก่อน โหนี่ครับ มีของกินเยอะแยะเลย <laughs> นี่ครับ โอ้ โอ้ <laughs> ครับ ตอนนี้เรา
ท่านทั้งหลายครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครูสุนิตศรีกิตติครับครูผืนแผ่นดินศิลปินแห่งชาติครับ
เอ่อออกมาด้านนอกนะครับ นี่ครับ ก็งาน
สา
พิธี
สาธุสาธุโมทนาบุญด้วยครับเจริญสุขทุกท่านครับ
พิธีเปิดงาน ทำพิธีเปิดงานได้เสร็จไปแล้วนะครับ นะครับ
เชิญเลยครับ
นี่เดี๋ยวเราจะเดิน เดินไปเที่ยว ชมในร้านค้ากันนะครับเป็น อี พีต่อไปนะครับ
ถวายการต้อนรับหลวงพ่อรองสมเด็จพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีวัดปากน้ำเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ
นะครับ
เจ้าวาดวัดปากน้ำครับ
นี่ครับ
ห้ามหาพรหมนะครับ
นี่ เราจะเริ่มเดิน เดิน ชมร้านค้านี่ครับ นี่ ร้านค้ามีเยอะแยะมากมายครับตอนนี้ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ เดินดูแล้วต้องเข้าซอยนี้ก่อนเลยเนาะ ลองดูนี่ซอยนี้มีอะไรครับ นี่ครับ เออ เดินเข้าไปซอยนี้ก่อนครับเสียงเพลงดังมาก นี่ครับตอนนี้เราเดินเข้ามาในซอยนี้ครับก็จะเป็นพวกของขายจิปาถะนะครับ มีทั้งรองเท้ามีทั้งเสื้อผ้า นี่ครับ นี่มีอุปกรณ์แต่งรถ นี่ครับเสื้อผ้า มีให้เลือกกันเยอะมากจัดได้ใหญ่มากครับ นะครับ นี่เราเดินทะลุมาซอยนี้แล้วครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูนิดนึง นี่ครับ โอ้ นี่ครับมีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยครับ นี่ มีทุกอย่างครับ ครับเดี๋ยวเราเดินออกไป ดูซอยของกินกันบ้างครับ นะ นี่ครับตอนนี้เราเดินออกมา อีกซอยหนึ่งครับนี่เนี่ยนี่เป็นของกินครับนี่ของกินจะเยอะมากครับนี่ นะฮะ นี่นี่ขนมเปี๊ยะนะครับนี่ ขนมเปี๊ยะ ข้าวเหนียวหมูแดดเดียว โอ้ข้าวแกะ ครับ ดูไล่จากข้างนี้ไปก่อนก็ได้ครับนี่ครับ นี่ยังไม่ได้ วันเริ่มงานจริงเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับวันเริ่มงานจริงเป็นวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวลองเดินเข้าซอยนี้ก่อนครับดูครับ ไล่จากซอยนี้ก่อน โหนี่ครับ มีของกินเยอะแยะเลย <laughs> นี่ครับ โอ้ โอ้ <laughs> นี่ครับเราเดินออกมา ซอยนี้แล้วครับ นี่ร้านปังเวอร์ครับเดี๋ยวเราจะเดินต่อไป ทางด้านอื่นต่อครับ นะครับ เสียงค่อนข้างจะดังนิดนะครับถ้าเกิดว่าเออเสียงดังนะครับ เออแอดมินก็คงจะพูดน้อยนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศไปนะ นี่ร้านปลาหมึกครับนี่ นะเสียงค่อนข้างจะดังนิดนึง นี่อันนี้เดี๋ยวเราอยู่ในซอย ตรงนี้หน้าร้านปลาหมึกครับเดี๋ยวเราเดินไปจุดอื่นกันก่อน ครับเราไปเดิน ท้ายๆก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวค่อยไล่เข้ามา นี่อันนี้เกาลักนะครับเกาลัก นี่เกาลักครับ โอ้ ร้านเยอะมากแล้วรถก็เยอะมากคนเริ่มเยอะนะครับ หลังจากที่ทำพิธีเปิดงาน แห่หลวงพ่อวัดไร่ขิงขึ้นจาก น้ำทางสุรมาศมา <coughs> นี่ตอนนี้เราก็มาเดินที่ตลาด เดินที่ <coughs> ที่ <coughs> ที่ร้านนะครับร้านที่มาออกงานครับ นี่ครับ <coughs> ดูหนมหม้อแกงครับนี่ โอ้หนมหม้อแกงกะละแมเขาย้อย เพชรเจริญครับดีครับ <laughs> โอ้นี่ครับ ตอนนี้ <coughs> ยังไม่เย็นนะครับ คนก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะ ครับ เออเราไล่เราไล่ดูก่อน
ชิ้นหมูแท้ครับจาก
ไล่ดูด้านนอกก่อนครับ
รับประกันความอร่อย
เออ เออ
น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยอร่อย
โอ้นี่อันนี้ลูกชิ้นหมูแท้ครับ
คู่กับลูกชิ้นหมูแท้ทอดกันใหม่ๆร้อนๆเลยทีเดียวนะครับ
ลูกชิ้นหมูแท้ นะ เออนี่ครับ
การันตีความอร่อยโดย
เออลูกชิ้นหมูแท้ครับ
ชิ้นหมูแท้จากนคร
เออ อื นี่ครับรถ มาส่งพระคุณเจ้าเยอะไปหมดเต็มวัดหมดเลยครับ โอ้อันนี้แคบหมูนี่ แคบหมูไร้มัน เกาลัดจีน นะสดๆเลยครับ อืม โอ้ ของ ขายทุกอย่างเลย น่ากินทั้งนั้นเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นทองม้วนครับทองม้วน ทองม้วน โอ้อันนี้ก็เป็นผลไม้เนาะ นี่ส้มโอโห น่ากินนั่นเลย โอ้โซนนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าว นะครับเป็นศูนย์อาหารนะครับเนี่ย เป็นศูนย์อาหารเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปซอยนี้กัน นะครับ นี่ฝั่งนี้เป็นศูนย์อาหารครับ เออ อืม อันนี้เป็นทองม้วนครับเนี่ย ทองม้วน อืม โอ้
เวรกรรมบาป
นี่ครับ มีไข่เค็ม มีทุกอย่างเลย นี่อันนี้ข้าวหลาม นะครับ ส้มโอ อืม เดี๋ยวจะเดินดูเดี๋ยวเดินทะลุซอยนั้นไปดู ว่ามีอะไร จริงๆวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สิบแปดเนาะ ยังไม่ได้เปิดงานเต็มตัวนะ งานเปิด แต่ทำพิธีเปิดวันนี้นะครับ มีการอัญเชิญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ทางชลมาศ จากวัดท่าพูดนะครับ มาขึ้นที่ ขึ้นที่วัดไร่ขิงนะครับท่าน้ำวัดไร่ขิง ซึ่งพิธีก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ นี่ อืม นี่ครับร้านยาวเลยครับนี่ นะครับ โอ้ ซอยนี้ดูคึกคักหน่อย นะครับ นี่ โอ้ซอยนี้คนเยอะ นะครับ โอ้ ซอยนี้ดูคึกคักมาก โอ้นี่ครับ โอ้ โอ้มีปาปริก้า มีน้ำผึ้ง นะครับ โอ้รถเลิศเต็มเลย นี่ขนมปัง โอ้ขนมปัง นะ มาดูฝั่งนี้ดิครับ คนเยอะมาก นะ โอ้อันนี้ซูชิครับนี่ ซูชิสิบแถมหนึ่ง นี่ซูชิสิบแถมหนึ่งครับ เออน่ากินทั้งนั้นเลย นะครับนี่เดี๋ยวเราเดินต่อไปครับดูครับ โอ้ โอ้ดูแล้วมีทั้งสองฝั่งเลยมาดูฝั่งนี้ไปก่อน โอ้ นี่ครับแซลมอน แซลมอน นี่ขนมชิฟฟ่อนครับชิฟฟ่อน โอ้นี่ก็ซูชิอีกแล้วครับนี่นี่ซูชิอีกแล้วครับ นี่ซูชิอีกแล้วครับนี่ เออโอ้ โอ้ อันนี้ลูกชกครับ ร้านลูกชกครับ โอ้ ร้านลูกชกครับ ร้านลูกชก น่ากินมากเลยมีทุกอย่างครับ นี่ไข่หมึกทอดครับนี่ ไข่หมึกทอดโอ้ เสียงค่อนข้างจะดังมาก โอ้ นี่ โอ้ซอยนี้คึกคักมากเลยครับ คึกคักมากเลย โอ้ ดูครับดูดิครับ สองฝั่งคึกคักมาก โอ้ โอ้ยเดินไม่ถูกแล้ว แอดมินเดินไม่ถูกแล้วเนี่ย นี่กะละแมครับ ร้านกะละแมนี่ครับเดินไม่ถูกแล้วแอดมิน <laughs> เดินงงเลย เดินแอดมินเดินแบบว่าหลงหรือเปล่าเนี่ย โอ้คนเยอะครับ เดินสับสนแล้ว โอ้นี่ โอ้น่ากินมากครับดูครับน่ากินมากเลย ขาหมูขาหมู โอ้นี่โดนัทญี่ปุ่นครับ โดนัทญี่ปุ่น โอ้นี่ขนมไข่เต่านี่ ทอดกันแบบ จ๋าๆเลย โอ้สดสด โอ้ นี่ก็ โอ้ ร้านกล้วยปิ้งครับกล้วยปิ้ง โอ้ โอ้แอดมินพูดไม่ถูก <laughs> มันร้อนครับข้าวเกรียบครับข้าวเกรียบ นี่ข้าวเกรียบครับ โอ้นี่นี่อันนี้ ข้าวหลามครับข้าวหลาม ข้าวหลามช็อตครับ นี่ตอนนี้ ออกมาด้านนอกอีกแล้วครับ ออกมาด้านนอกอีกแล้วครับ โอ้คนเยอะ เดิน วันนี้ วันนี้วัน เอ่อที่สิบแปดนะครับพรุ่งนี้เป็นวันเปิดงานเต็มๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในซอยนี้ก่อน นี่ โอ้ ดูครับ มีมะม่วง มี gift shop โอ้นี่สองข้างเลย เนี่ย นะ ซอยนี้จะเป็นเสื้อผ้าครับเนี่ย เป็นเสื้อผ้า นี่ครับ โอ้เสื้อผ้าเต็มเลยครับ นี่ครับงานเริ่ม เอ่อตามวันที่กำหนดก็คือ สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ งานปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับแต่พอดีวันนี้ที่มาคือ เอ่อเป็นงานทำพิธีนะครับพิธีเปิด พิธีสักการะพิธี แห่หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับทางชลมาศครับ นี่ครับ คนก็เยอะอยู่นะครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับจะเป็นร้านนี้ก็ gift shop ต่างๆนะครับ นะ เยอะแยะไปหมด มีเสื้อผ้า นะ โอ้ เยอะไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวออกไปด้านนอก โอ้ร้านตรงนี้เราวนมาแล้วนี่เนาะ รู้สึกเราวนมาแล้วเนาะ วนมาแล้ว นะเดี๋ยวไปต่อ เห็นไหมร้านนี้แคบหมู โอ้ แอดมินเดินวนแล้วนะครับเนี่ย เดินวนไปวนมา เดินวนไปวนมาแล้ว นะ ร้านมันเยอะครับ นะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็เดินดูอีกรอบนึงก็แล้วกัน โอ้นู่น เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปซอยนี้ดิ มีอะไรไหม โอ้ซอยนี้เดินยังเอ่ย โอ้นี่ขนมหม้อแกงครับนี่ โอ้ ขนมหม้อแกง นี่โอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ โอ้ เสียงดังมากครับ นะ เสียงดังมากเลย โอ้ โอ้ นะ เออ นี่ครับดูครับ เสียงเออเทือกดังไม่รู้เรื่องเลยครับ นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้นเบ้อเร่อเลยลูกชิ้น โอ้ทุเรียนก็มี ทุเรียนก็มี โอ้ <coughs> นี่ครับ โอ้ เสียงดังฟังไม่รู้เรื่อง นี่ครับ เรามาตรงจุดนี้แล้วครับ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้เลย นี่อันนี้หนังไก่ครับ โอ้ร้านนี้ก็จะเป็น พวกเยลลี่ครับ เยลลี่ นะ เยลลี่ครับเนี่ย เออ โอ้ อันนี้จะเป็นหนังไก่ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีกล่าวถวายรายงานและพิธีเปิดงานเกล้าขอประทานอนุญาตเปิดพระเถระ
หนังไก่กรอบครับ นะครับหนังไก่กรอบ หนังไก่กรอบ
และพระหัตถ์เข้าถวายสักการะรวมสิบรูปท่าน
เออ อันนี้เกาลัก เออ อืม
ดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง
นี่
พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าวาดวัดไร่ขิงเป็นประธานการงาน
ก็จะมีประมาณนี้เนาะร้าน คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเดิน
สองท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
เนี่ยอันนี้ร้านปังเวอร์ อุ้ย
สามท่านสมิทนันท์วัดศรีทอง รองผู้อำนวยการ
นี่ร้านปังเวอร์
พุทธศาสนา
ที่เราก็ผ่านมาแล้วครับ
รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ปฏิบัติราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธ
เดินวนไปวนมาแล้วมั้งเนี่ยแอดมิน นี่อันนี้ก็ทางออกอีกทางครับ
ราชขออภัยด้วย
เออ
และลำดับที่สี่ลำดับ
ก็จะประมาณนี้เนาะ
เรียนเชิญท่านดรสนธยาปลอดปรี
เออ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปใน
ผู้ ทำนุบำรุงพระพุทธ
จุดนี้ดูอีกรอบไหม โอ้อันนี้ก็เดินเข้าไปแล้วครับเนี่ยเดินเข้าไปแล้ว เดินเข้าไปแล้ว โอ้ โอ้คนเยอะครับ
ครับในช่วงนี้
คนเยอะมาก
ไวยาวัจกรวัดไร่ขิงนะครับซึ่งพระเดชพระคุณพ่อได้มอบ
ซอยนี้รู้สึกเราเดิน
เป็นมงคล
เราเดินหรือยังเอ่ย
มอบแก่ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ได้สำหรับ
โอ้ โอ้นี่มีมีข้าวแตน
มีไวยาวัจกร
ซอยนี้เดินหรือยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราเดินก่อนกันแล้วกัน
ครับ
ครับ
นำของที่ระลึกอันเป็นมงคล
นี่ก็เป็นเสื้อผ้า นี่เสื้อผ้าเต็มเลย
ทางฝ่ายฆราวาสและท่านผู้
นี่ ซอยนี้เสื้อผ้าเต็มเลย
ที่มาถวาย
อืม
ในวันนี้นะครับ
โอเค เราน่าจะเดินแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปด้านนอกกันดีกว่า นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ
ครับเมื่อ
สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ดนี่ร้านคงจะมีมากกว่านี้นะครับแต่นี่ก็เยอะอยู่แล้ว
ไวยาวัจกรที่รับมอบหมายหน้าที่ดูแล
ครับ
นำของที่ระลึก มอบให้กับบรรดาอาจารย์นะครับท่านผู้เกียรติที่หลวงพ่อเชิญมาครับ
เดี๋ยวเราลอง ลองเดินไปดูด้านในมีอะไรไหม
ท่านกำนันชาตรีถาวรท่านพรเทพสัตวีวิทยาวัจกรวัดไร่ขิงนะครับ
อากาศค่อนข้างร้อนครับ อากาศค่อนข้างร้อน นะครับ โหรถ ที่มาส่งพระคุณเจ้าเยอะแยะหมดเลย นะครับ อืม แต่ว่ากลับมาจุดนี้ กลับมาจุดที่ ที่ในงาน มีพิธีนะ เนี่ยดูน้อง
สิ่งที่
ๆนั่งกันเต็มเลย โอเค
สิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าว่า มอบให้วิทยาวัจกรมอบให้ญาติโยมทุกท่านนั้น เป็นสิ่งอันเป็นมงคลขององค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ
เออตรงนี้ก็เป็นทำบุญนะครับทำบุญโลงศพครับ
ขออนุญาต
นะครับ
ไปดูเอาเองนะครับ
นี่ ตักบาตร
ห้ามเปิดตอนนี้ครับ
ตักบาตร
ใครเปิดแล้ว ก็เปิดไปใครยังไม่เปิดไปเปิดที่บ้านนะครับจะเป็นมงคลนะครับ
พระประจำวันเกิด
หลวงพ่อบอกว่าเป็นมงคล ของมงคลของหลวงพ่อวัดไร่ขิง
ครับก็จะประมาณนี้เนาะ เออ
สิบห้าค่ำเดือนห้ามหาสงกรานต์
นี่ งาน
สำแดงปาฏิหาริย์วังวนชลาสิน
งานก็จะเริ่มพรุ่งนี้นะครับเป็น
สำแดงฤทธิ์ขึ้นประทับงามโสภิน
นะ นี่อุโบสถ
วัดไร่ขิงยนยินโมทนา
อุโบสถ โอเค
บรรดาฤทธิ์ระงับดับความร้อน ให้ผันผ่อนเกิดเมฆฝนบนฟากฟ้า ฝนโปรยปลายบันดลหล่นลงมา ชาวประชาร่มเย็นเป็นสุขใจ บัดนี้จะได้ขอประทานอนุญาต เข้าสู่กำหนดการ ในกำหนดการพิธีเปิดงานเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอสามพราน ท่านว่าที่ร้อยโทอัธชนทรัพย์ทวี เป็นผู้แทนคณะกรรมการจัดงานฝ่ายฆราวาสกล่าวถวายรายงานและกล่าวรายงานต่อ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณองค์ประธานและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เรียนเชิญท่านนายอำเภอสามพรานครับ
นั้นแอดมินขออนุญาตปิดคลิป งานวัดไร่ขิงไว้ประมาณนี้นะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำเลยครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ นะครับนี่ครับเราไปเดินตรงที่ร้านขายของมาแล้วนะครับนี่เป็น EP สองนะครับ
กราบนมัสการ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พระเดชพระคุณเจ้าประคุณสมเด็จ